เฮ้เฮ้สวัสดีทุกคนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใบก็ได้ไปบ้านสวนมาอีกแล้วค่ะ แล้วคืออากาศดีมากๆ ดูดิ ขนาดหนึ่งทุ่มแล้วอะแดดยังแรงอยู่เลย ส่วนวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะหรอ ใบจะพามาดูกิจกรรมของเด็กๆที่นี่กันค่ะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง อย่างแรกก็นี่เลย มารูพาใบมาโดด studsmatta หรือไอที่โดดดึงๆนั่นแหละทุกคน ด้วยความที่มันเป็นบ้านพักตากอากาศอะมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้ทำค่ะ คือมันก็จะเป็น feel แบบว่าลายล้อมไปด้วยป่าทุกคน ส่วนใหญ่เด็กๆ ก็จะอยู่กันข้างนอกบ้านถ้าอากาศดี แล้วก็หาอะไรทำกันแบบนี้ค่ะ ดูดิ สนุกกันใหญ่เลย <laughs> อ่ะใบลืมบอกค่ะ ที่เห็นมารูกระโดดกลับหลังเดินหน้าไปมาแบบเนี้ย จริง ๆ แล้วน้องเรียนยิมนาสติกมานะทุกคน คือน้องเก่งมากๆเลยอะอยู่แค่ป แปดทำขนมก็เก่งเล่นยิมนาสติกก็เก่ง โห แต่เด็กที่นี่โตเร็วจริงค่ะ ตัดภาพมาที่มายาสาววอลเลย์บอลประจำโรงเรียนค่ะ สาวๆ คือเก่งกันมาก ขนาดอยู่แค่ป เจ็ด ป แปด ซึ่งก่อนหน้านี้ใบได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมทุกคนว่าป เจ็ด ป แปด คืออะไร จริงๆ แล้วป เจ็ด ป แปด เนี่ยก็เหมือนม หนึ่ง ม สอง ที่ประเทศไทยค่ะ เพียงแต่ว่าที่เนี่ยจะไม่มีม หนึ่ง ม สอง ม สาม แต่มีป เจ็ด ป แปด ป เก้า แทนค่ะ เอ้ากลับมาอีกทีเล่น Wattenkrieg กันเฉย <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน พอไม่มีอะไรทำมากๆ ไม่มีโรงหนังให้ดู ไม่มีเมืองให้ไปเดินช้อปปิ้ง เด็กๆ ก็จะพากันเล่นอยู่ข้างนอกแบบนี้ค่ะ ยิ่งช่วงซัมเมอร์แบบนี้ด้วย บางทีก็ไปเก็บแบร์กันตกปลากันบ้าง แบร์ในที่นี้หมายถึงผลไม้ป่านะคะ อ่ะแล้วรอบเนี้ยน้องๆก็พาใบทำพายแอปเปิลด้วยนะ แล้วก็พายบลูเบอร์รี่ด้วย ซึ่งบลูเบอร์รี่เนี่ยเราเก็บจากในป่าหลังบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวว่างๆใบจะถ่ายคลิปให้ดูนะ อาทิตย์หน้าใบไม่รู้จะได้ไปบ้านสวนอีกไหม ถ้าได้ไปเดี๋ยวถ่ายน้องๆมาฝากอีกนะคะ